สวัสดีครับ พี่น้องหมู่เฮาชาวอีสาน เอ่อที่อยู่ในประเทศที่อยู่ต่างประเทศไปทำมาหากิน ที่ เอ่อเป็น เอ่อแฟนคลับของพ่อ ฟังร้องฟังลำของพ่อมาตลอด พ่อก็ขอขอบคุณลูกคุณเต้าให้กำลังมกกำลังใจลูกเต้าไปทำมาหากินอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศ แคนาดาอยู่อเมริกาทั้งหมดอยู่ญี่ปุ่นอยู่ไต้หวัน อ่าแล้วก็อยู่เกาหลีอยู่ประเทศลาวนะครับ หม่องใดที่พี่น้องไปทำงานพอให้กำลังใจ สอบหมอร้องหมอลำบ่ว่าแต่ชุดใดลูกเต้ากับเบิ่งพอ ตอนนี้พอกำลังเดินทางไปแสดงงาน อ่าพอก็เลย อ่าพอได้ตั้งช่อง YouTube อ่าตั้งช่อง YouTube ก็ ให้ลูกเต้า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อในเด้อลูกหลาน อ่า มีพี่น้องอยู่ต่างประเทศ อยู่ในประเทศถามหาสามหมอลำผู้ยิ่งใหญ่ อ่า ทองมีมาลัยประสานนั่นยังมีชีวิตบ่อยู่ดีมีแห้งบ่ พ่อก็เลย สิขอเว้าให้ลูกให้ฟังว่า เอ่อสามหมอลำผู้ยิ่งใหญ่เดียวนี้นั่นยังเหลืออยู่สอง คือเหลือพ่อกับ อ่า พ่อประสาน พ่อประสานนี่เพิ่น อยู่อำเภอธวัชบุรี บ้านหนองบัว ตำบลนี่บ่มั่นใจคงจะเป็นตำตำบลธวัชบุรีแหละมั้ง แล้วนี่คือบ้านเกิดเพิ่น สำหรับพ่อทองมีนั่นเพิ่นเสียชีวิตมาตั้งแต่ไปอเมริกา ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่มาฮอดบ้าน มาอยู่บ้านประมาณสี่เดือนห้าเดือนเพิ่นก็ เสียชีวิตโดยโรคเส้นเลือดในสมองแตก ที่นี่ก็ ช่วง เพิ่นเสียชีวิตนั่น อายุเพิ่นได้ ประมาณ ห้าสิบหกปีกับเจ็ดเดือน เสียชีวิตอยู่โรงพยาบาล สรรพสิทธิประสงค์เมืองอุบลราชธานีพุ่นล่ะ พ่อก็เป็นผู้เฝ้าดูอาการไข้ของเพิ่นมาตลอด เดือนหนึ่งก็มื้อหนึ่งที่เพิ่นรักษาตัวอยู่หั่นครับ เพิ่นก็เสียชีวิต เมื่อเสียชีวิตล่ะ คุณพ่อก็นำศพเพิ่นนั่น มา บ้านเกิดคือบ้านหนองเลิง นะครับ ตำบลดงแคดใหญ่ อำเภอคำเขื่อนแก้วอำเภอลำพูนนี่แหละครับ มาฌาปนกิจศพมาทำบำเพ็ญศพอยู่ สามคืนก็สิพระราชทานเพลิงศพ พอดีคืนที่สองนะผู้จัดการเพิ่นนั่นคือซื่อหนิงธุรกิจ เป็นผู้จัดการเพิ่นได้มา บำเพ็ญศพมาจากขอนแก่น ก็ มาบำเพ็ญศพแล้วก็สิเป็น คืนที่สองนั่น เพิ่นสิไปรับเอ่อ น้องสาว คือปริศนาวงศ์ศิริหรือ เอ่อน้องไก่นั่นล่ะ มางานศพนี่ล่ะ พอดี บำเพ็ญศพกลางคืนแล้วสวดฟังอภิธรรมแล้วก็เลย ตามคุณพ่อไป จังหวัดอุบลสิไปรับ คุณปริศนาไก่ ก็ไปอุบัติเหตุ ก่อนจะเข้าอุบลประมาณจักสิบกิโลนี่ ทั้ง ภรรยาเพิ่นโทรมาบอกว่า พี่หนิงธุรกิจนั่นถือ รถชนตายก็เลยออกไปเบิ่ง พอท่านได้นอนหัวก็อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็เลยออกไปเบิ่งก็เห็น ตำรวจแก่รถเพิ่นเข้ามา ก็เลยไปที่โรงดับจิต พอดีไปโรงดับจิตก็ไปเห็น ศพ พวกเอ่อเจ้าหน้าที่อยู่หันมา ก็ถามว่าโอ้พอ อาจารย์ทองมีเอ่อ ฌาปนกิจศพแล้วบอกว่ามื้ออื่นสิไป สิพระราชทานท่านเพิ่นศพมื้ออื่น อ่าส่วน แต่ว่า พอมาหยังอีกครับ พวกเจ้าหน้าที่ อ่าอยู่อยู่ห้องดับจิต โอ้ยพอมาเบิ่งหมู่พอ เอ่อถือรถชน มาโอ้บ่แม่นผู้แก่เขามาบ่หันบ่เขาว่าจังซี่ นั่นนั่นนั่นไปมามามาเบิ่งว่าซั่นพอเห็นบ่ก็ก็ฮู้โลดเพราะว่า พอเบิ่งเสียเสียยินนั่น พอ ช่วงนั้นจิตตกพอจิตตกแล้วหนึ่งเขามีว่าท่านเผาศพ สอง ผู้จัดการ มาเสียชีวิตนำ พอได้ให้ เอ่อเจ้าหน้าที่อยู่หันฉีดหวานฉีดยาแล้วก็ล้างศพให้ เรียบร้อยพอสั่งกลางคืนเลยประมาณจักตีหนึ่งตีสองนี่ล่ะ ก็บอกว่ามื้ออื่นนี่พระราชทานเพลิงศพของ อาจารย์ทองมีแหละผมจะมารับศพประมาณทุ่มหนึ่ง นี่คือคือคือใน ในช่วงนั้น ทำไมคุณพ่อนี่ จักสิเอาศพใด ศพทองมี มาไล่บ่ทันได้เผาศพนี่ก็มาต่ออีก บาดนี้ครับ เมื่อ เอ่อตื่นเช้าขึ้นมาพ่อก็ กลับไปงานศพ พ่อเป็นคนไปรับ ปริศนาวงศ์ศิริ ปริศนาวงศ์ศิริบอกว่าไสพี่หนิงอยู่ไสถามหา เอ่อผมบอกว่าเออ พ่อก็เลยพาไปเบิ่ง อยู่ห้องดับจิต ปริศนากะ โศกเศร้าห้องไห้ เสียอ้ายผู้หนึ่งไปอีก ผมก็เอาปริศนาไปไว้โรงแรม แล้วก็ ผมก็ไปงานศพผู้เดียว ทุกคนถามหาผู้จัดการหนิงธุรกิจ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา จนพระราชทานเพลิงศพแล้ว ก็บ่เห็นผู้จัดการมา ผมก็เลยประกาศสมัย ผมก็บอกว่า ขณะนี้ผู้จัดการทองมีมาลัยผู้จัดการหนิงธุรกิจ ได้อุบัติเหตุตั้งแต่เมื่อคืนนี้ประมาณตีหนึ่ง คันพี่น้องอยากเคารพศพนั่นให้ไปไปเคารพศพอยู่ที่ วัด เมืองเก่าขอนแก่น หลังจากนั้นผมกับ คุณพ่อกันไปโรงพยาบาลเลย ในสุดดำๆน่ะไปโรงพยาบาลกับไปนักข่าวก็หลาย บาดนี้ก็มีนพดลดวงพรมีอังคนางคุณชัยชวีวัน ดำเนินมีสบายแพร่บัวสด มีหลายคนนะ ไปที่โรงพยาบาล ไปจัดการเอาศพ พร้อมกับภรรยา เขาก็มาจากจากพูน ภรรยามาจากขอนแก่น พ่อก็ไปภรรยาเขาบอกว่ามารับศพให้มางานศพ อาจารย์ต้องมีอย่างเดียว เมื่อ เอาศพขึ้นรถแล้ว พ่อก็สั่ง ภรรยาเป็นขี่รถคันหนึ่งแต่ให้มีมันมีลูกน้องพอดีคันหนึ่ง นำศพไป นำศพไปขอนแก่นวัดเมืองเก่าขอนแก่น ที่ผมเคยประกาศไปอยู่วัด ตอนพระราชทานเพลิงศพของ อาจารย์ทองมี ว่าผู้ใดสิไปเคารพศพให้ไปที่จังหวัดเมืองเก่าขอนแก่น ส่วนกับผมนั่น เดินเรื่องทำเอาไปเป็นใบตาย ไปตามหลัง นี่นี่คือผู้จัดการของ ทองมีมาลัย ตายในระหว่าง ทองมีมาลัยตายได้สองมือมือสามผู้จัดการตายน้ำกล ทำให้คุณพ่อนี่ จิตตก ทำให้สุขภาพจิตพ่อบ่ดี แต่พ่อก็ต้องทำต้องเฮ็ด ให้เรียบร้อย ทั้งสองศพนี่พ่อ ในอาทิตย์เดียวพ่อเฮ็ดเรียบร้อยหมด บอกบ่าวผู้นั้นผู้นี้บอก เดี๋ยวนี้ยังเหลืออยู่สองหมอลำผู้หญิงใหญ่ พอคิดว่าปานเป็นหมอลำสาวหมอลำใหญ่ขาดไปผู้หนึ่งอ่ะ อยากพอสิหาไผมาแทนแต่ว่า พอคิดแล้วว่ามีอยู่ พอสิสะไพ ให้หรอกมันต้องมี ต้องหาผู้แทนมาให้ได้ เดี๋ยวนี้พอประสานกันสุขภาพกันเอ่อยังโอเคอยู่นะครับ เป็นแต่ตาเท่านั้นล่ะตานี่ธรรมดาละ เข้ามากับตาก็ บ่ค่อยเห็นองปานใดกับพ่อไปหัดไปวัดไปว่าได้อยู่ นี่ พอสิ เอ่อ เอามา ความเคลื่อนไหวต่างๆสามหมอลำจึง สิเกิดขึ้นได้นี่พ่อคิดว่าอีกบ่นาน ให้ลูกติดตามช่องของพ่อ ต่อไปว่าสิมี หมอลำสามหมอลำที่ผู้หญิงใหญ่มาอีกบ่ เดี๋ยวนี้เหลือสองหมอลำเหลือพอ อ่า พอกับเหลือพอประสาน คนที่สามนี่คิดอยู่คิดไปในใจนี่ เดี๋ยวสิสะใภ้ให้พี่ให้ลูกให้หลานเบิ่งว่าแม่นไผสิมา โปรดรอติดตาม ชมช่อง YouTube ของพ่อโปรดติดตามโปรด กดไลค์กดแชร์ให้คุณพ่อเด้อ อ่าจะได้เบิ่งความเคลื่อนไหวของช่องนี้ละที่พ่อตั้งช่อง YouTube ขึ้นมาเพื่ออยากให้ลูกให้หลาน รู้ว่าผู้นั้นยังบ่ผู้นี้ เหลือบ่ เป็นจังไดพอสิรับจังได อ่ายังลำได้ดีบ่ อ่ายังคือเก่าบ่ นี่เดี๋ยวมาโปรดรอต่อไปรอในช่อง YouTube ของพ่อเด้อลูกหลาน อ่าเว้ากันต่อไปพอประสานยัง พอยัง ทองมีเสียชีวิตแล้วนะครับ นะตอนนี้พออยู่ในรถกำลังเดินทางไปงาน ก็ขอโปรดติดตามโปรดกดไลค์กดแชร์ให้พอกด ซับสไครบ์ให้พอแล้วก็ โปรดติดตามไปเรื่อยๆลูกเต้าที่ได้รู้ได้เห็นว่าผู้ใดยังผู้ใดอยู่ นะครับสุขภาพผู้ใดยังดีบ่พอสิพยายามเอามาให้ลูกให้เต้าเห็นเด้อลูกหลานอ่ะสุดท้ายนี่พ่อก็สิขออวยพรให้ลูก เอ่อ อยู่ต่างประเทศทุกประเทศ ให้ลูกเต้าน่ะ อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปลอดภัย ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน ให้ร่ำให้รวยความเจ็บจะได้ความไข้ก็อย่ามี ให้สุขีสุขังสตังมีใส่มือทุกคน นะครับ เอาพ่อกับคงสิเอาไว้สำนีก่อน ฮะขอให้โชคดีเด้อเอาสาธุสาธุ